สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะ ที่เข้ามาติดตามมาส้มซองรจนาสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเฮือนสาวจ่อยพี่น้องได้หมักลำไยไปฝากเพิ่นเนาะแต่เฮาก็ มาฝากหลายคนอยู่พี่น้องฝากเจ๊กับเราแหน่หมอบ้านนอกแหน่แล้วก็สาวปิ่นแหน่แต่เฮาสิไปหาสาวจ่อยก่อนเนาะพี่น้อง ไปนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ สเล็งคู่ใจของเฮาพี่น้อง เฮาสิได้ขี่สเล็งไปเฮือนสาวจ่อยเนาะ เราจะไปถ่ายระยะทางเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่มีไผจับกล้องให้เนาะ ไปติดตามกันอยู่เฮือนสาวจ่อยเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ฮอดเฮือนสาวจ่อยแล้วพี่น้องมากับบิ๊กเอ็มพี่น้อง เอออันนี้ได้เฮือนนางกันเลยไกลไปไกลมาบ่เคยเข้าจักเทื่อพี่น้อง ไปขับไปเบิ่งน้ำกัน ครั้งแรกได้มาเฮือนสาวจ่อยนี่ ครั้งแรกมาเฮือนสาวจ่อยเนาะมัน จีกับเราผลมาสีโบสีเบยังอยู่ในนี้
สาวรจนา สบายดีพี่น้อง มาเห็ดของน้ำ
มาสีโบสีเบยังอยู่นี่นะ
พอมาเห็ดของน้ำให้ซับจอย
โอ้ โอ้
อ้าวกินข้าวสบาย้ดีป่ะลุง
โอ คนงาม เฮ้ยปลาลุงเลย
นี่แหละเนาะบ่นั้น บ่เอาใหญ่สำนัก
บีเอ็ม
เพิ่นกำลังกวดกา
แล้วจ่อยเฉียดห้องน้ำใหม่
อ๋อ นางยังบ่มีห้องน้ำ
นางบ่มีห้องน้ำ
อันนี้เคลื่อนเคลื่อนครัวของนาง นางบ่ได้แกงหน่อไม้บ่มัน
ตะวัน เราก็พูดลงเลย
นางทำไมเศร้าๆนางเป็นอะไร
นางยังขีดบ่โต๊ะของน้ำจะเอาทางใด
นาง นางอกหักเหรอ
ยังขีดบ่โต๊ะว่านางสิเอาห้องน้ำทางใด
ว่าคือเหลื่อมๆนะเจ้าจ่อยดำบ่วะ
มื้อนี้นางบ่แต่งมื้อนี้
วันนี้มีสปินนำเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาเล่นน้ำซาวจ่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้อยู่กันครบบ่เฮือนนี่เนาะ
อยู่ครบเลย
แม่เจ้าจ่อยเราก็เลยขืดยังขืดอยู่บ่ว่าสิ
ยังคิดว่าจักสิเอาทางใดนางวะ
สรุปจะหน้าไหมยังไงเนี่ย
จากเลาะมาแถวนี้แหละ
ป้าได้ยังมาเนี่ย
มื้อนี้เขาได้ลำไยมาฝากเจ้าจ่อย ว่าสิเอาไปฝากกับผู้นี้เลยมาพ่ออยู่นี่ก็เอาไปเลยผู้ละจุกละจุกค่ะ
อือฮึ น่าน
สามจุก
สามจุก
อันนี้ให้ซะจ่อยวะป้า
อืมคืองามแท้
อัน
ซะจ่อย
มักลำไยหั่นนะ
ใดก็ได้
ก่อนอื่นขอซีมก่อน
อ่า งามอีหลีมักลำไยสลุดจะหน้านะ
งามคืองามคือคนเอามาให้
แม่น
งามคือคนเอามาให้
ให้สปินนำบ่
แม่นผู้ละจุกเลย
ผู้ละจุก โอ้ย
ก็มาผากหมอบ้านนอกแน่แต่ว่าเอาเฮาไว้อยู่พุ่น
ขอบใจหลายๆสลุดจะหน้า
มื้อนี้เขาจะไปหอดใส่พี่น้องเลย
หวานขากปะโถจักซีหมกันเด้อ
ซะจ่อย
ตัวจ่อยว่าซั่น
จับดูค่ะสปินจับขึ้นดู
โอ้ยเพิ่นจะให้ถ่ายรูปโอ้ย เก๊กงามๆเด้อ นี่ <laughs> งามเลยแหละมีแต่ผู้งามๆเลยแหละเนาะบ่งามบักลำไยบ่จักเนาะพี่น้อง
ขอบใจสรุจนาหลายๆเด้อ
ใจเด้อสลดจนา
ก็ให้ได้
มื้อนี้
หมื่นสับไว้ไว้
โอ้ยสาธุให้ชมพรปากเนาะพี่น้องพันพันนี่ก็มันเกือบกับบ่รอดเลย
ขอให้สมองผ่าน ตอนนี้อยู่อยู่อะไรบ้าง ยังเรื่องชั่วโมงบ้าง
ยังสมองบ่ทันผ่าน
หวานอะไร
ขอให้
เนาะ
มักลำไยสลดจนา
ชั่วโมงเพิ่นผ่านไว้ๆเนาะสะจ่อย
สาธุเนาะพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวรจนาแน่
อาจะจอยฝาก
ฝากติดตามนะพี่น้องเดิม สื่อสารก็
รจนาสาวลาว
สาวรจนารจนาสาวลาว
สารสนาพี่น้องฝากกดแชร์เดิม
รจนาสาวลาว
รจนาสาวลาวฝากเข้ามาติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง
แม่น
สิได้ผ่านไวๆพี่น้อง
แม่น
คนติดตามน่ะผ่านแล้วเนาะเหลือแต่สมงเนาะ
โอ้
นี่แต่ชั่วโมงแบบว่ามันนอก
แม่น
อืม
ว้าเฮือนนาง
เรื่องบางนั่นผู้บางนั่นสิคุดของหน้าตลอด
บ่ ตอนนี้กำลังสิขุดหลังของหน้าแม่นบ่
แม่น
สิเอาขนาดใดแม่นบ่
อืม
เอา เอาเอาให้เป็นห้องเดียวรวมเลยแม่นบ่
แม่นของหน้า
ห้องอาบห้องอัน
หมออันนี้เป็นอันนั้นมังคุด
อันนั้น เออ
มากินไหม อ่อน
ขุดอันนั้นสิเฮ็ดติดกับอันนี้บ่เฮ้ย
เยี่ยมหมา
แม่นเห็ดที่อันนี้สิเป็นโต โตโถ ของน้ำอยู่ในเฮือน
อ๋อ
อืม
เฮ็ดห้องน้ำอยู่ใน
แม่น
ก็สิย้ายครัวออกไปจากนี้
แม่น คั่วกับพี่ทักเนื้อเอา
อืมอืมอืม คันแม่นเป็นไปได้เนาะคันแม่นดินอยู่ภาคนั้นเฮ็ดอยู่ภาคนั้นเนาะ
ดินมันสูดเลยเด้
ดินซุดอยู่ทางนี้
นั่นแหละยัง
บ้าบ่นั่นฮะสิมีกำลังขุดอยู่บ่
มันเป็นอะไร
ซอยกันเนาะ
เจ๊ก็ล้ามันบ่สิมาขุดน่ะ
ซอยกันนี่แหละเจ๊ก็ลาผู้เดียวก็คือสิบ่เลาะ
<laughs> เอาขิงคำจัดการลูก
มานั่นมา หาจกมามานั่น จะเสียบ
ซึ่งมาคือแถวปตาสิเละแถวเอาเสียมน่ะ
อืม
เอ็งว่าเสาจอยบ่ได้เข้ากันไปเอาเสียมขุดน่ะ
อาจอย
ห้องน้ำน่ะ
มาพูดของหน้า ทำอยากได้นะ
แม่น มาโซ่มึงดูห่า
บ่อยากได้เอาเอง
โอ้ยน่ะ
ทำอยากได้นะคิงข้ามสิมาเห็ดอยู่เฮือน
<laughs> มาโซ่มึงดูคือจกบ่มีบ่
กินข้าวเนี่ยได้ยังมองมามนั่นน่ะเนาะ
ตอนนี้ก็นะ
จบบ่ได้มีนะ
สิ
กินข้าวมึงเอาจกอยู่เฮือนไป
เขาเขาจะงามเนาะ
โอเคประมาณเมื่อจบบ่ นิดเดียว
โอ้
ขุด ห้าบ่มีเวียห้าก็ขุดไปเถื่อละเล็กละน้อย
นี่
เนาะ
ดินอ่อนอยู่ดอกเนาะ
อ่อน
ห้าก็สิบ่ได้จ้างหั้นนะ
นี่
จกเจ้าอยู่เฮือนบ่ ยืมมาจกแล้วก็ได้
อืม
ลุงแมว
ก็ได้หน่อยถ้าจอยอย่างมาเอา
เจ้ายังมา
จก
สาวจอยสาวจอย
ได้ยาพี่น้องเอ้ย
ถ้าจอย
ย่างเมื่อเอาสาวจอยวะ
ก็ให้เบาโค้งน่ะ
โทรหาหน่อย
ให้เบาโค้งมาคุดซอย
เนาะ เออ
โทรไปตี โทรหาผัวเจ้านั่น
จะสาร
หืม
ให้พัวมาคุดซอย
หาบมาแล้ว เอาเอาเอาจกมาคุดของน้ำซอยแหน่กระเป๋าโค้งสปินไป
ไปพัวหน่อยกับพัวใหญ่นะไปเลย
โทรไป
เรียกใส่งานตรงนี้
เรียกใช้งานพัวหน่อยกับพัวใหญ่
บรร บรรบรรดาผัวนี่ติเก็บไว้เฮ็ดหยังติโอ้
นี่
บรรดาพัว
ย
ผัวก็เอามาใส่กันว่า
ทั้งหลายนี่
บ้านนางก็ยังบ่ได้ก่อเนาะทางนี้เนาะไปแล้ว
ย่างสรุป
กำลังใหญ่เด้อเฮือนนางก็ได้
ใหญ่กว่าเพื่อนเฮาอีก
เขามา เขามาเป็นครั้งแรกได้นี่ แต่ไปไกลมาไกล
ฮะ ฟิตเนส
โอ้คิงคำซอยแล้วพว
อืมฮึ
คิงคำก็ซอยพอคิงคำ ที่นอนอยู่ดอก เอ็งคุดนั่นในบ้านน้ำมงหั่นน่ะกับตะวีก็บ่เห็นสิพอมือ
พูดทางนั้นนะ
อ่ะ
พูดเอง
อ่ะ
กับแม่เธอ
ก็ ก็เลิกจักถอนวะ โซสามถอนบ่
อันนี้เราบ่ได้ใส่ท่อเด้ เขาสิใส่โกะมา
อ๋อก่อแล้ว
ไม่ใช่ใช่อันนั้นนะ
ก่อเอาเนาะ
คนน้อยตัวนั้น
บ่ได้ใส่ท่อเนาะ
คนน้อยตัวอยู่สะ
โอ้ยผู้น้อยผู้ใหญ่ก็เอาโลดเออกะกะโลนางกะ คายแต่คันนางดูเนาะ
เพราะนั้นเวลาฝนตกแล้วจะเอาน่ะมางุ่มมาเด้อ
อืม
อย่าน้ำลง
คันนางดูเนาะ
บ่ได้เอาจะมาพร้อมเด้อ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมานั่งอยู่เตียงเลยเนาะพี่น้อง เบิ่งแม่สุดจ่อยกับน้องสุดจอย ใหญ่ซะก่อนพี่น้องจังหน่อยเขาก็สิเมื่อ ใหญ่
มันเป็นอย่างลูก
หวานอยู่เนาะแต่ว่ามันกระดูกเนาะ
โอ้ มีจักบาทตามบ่
ใน
ตามบัตรเติมเงินก็ยังบ่ติดตาเลย
อืม มันเนื้อบ่หลายเป็นใหญ่เนื้อบ่หลาย สุดจอยก็เพิ่น
ไปไปทำงาน
คุยโทรศัพท์อยู่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอฟ ซี มันโทรมาหาเนาะ ก็นั่งคุยโทรศัพท์อยู่พี่น้อง
แม่
โอ้ยรู้สึกว่าหนังใกล้เท่าได้แห่งหนาดำใช่ปะ <laughs> ออกมาซีไกลๆกัน
ย่างนะมัน
นะ
บัตรบัตรบ่จังบ่ทันได้
อันนี้ เพิ่นว่ามันหัวมันหัวมันหัวทางนี้
เพราะมาถาม แม่มีแต่เราถามอย่างเดียว
ทำไม
เออ
วัดไปหนึ่งแล้วมันหัว
แม่มีครบคน
เออ ทางนี้บ่ได้หัวบ่
แสดงกินเงิน
หัว หัวบ่ได้
คนก็คนก็
ต่อแล้วก็ซีแล้วก็ท้อนออกว่า หัว
มันบ่ถือนั่นล่ะกระทอนบ่
อืม
อ๋อ แม่นเลยคันเฮาตอกมันแหละมันบ่ถือแล้วเฮาก็ไว้เลยนะ
อืม
มันบ่หัวได้นะ ในเฮือนน่ะก็เขาตอกบ่ถือเขาก็ไว้เลย
บริบัติดึงออกมันหัว
อืม น้อยหนึ่งก็หัวแล้วได้สังกะสีก็
อืมอันนั้นอันนั้นกินกันกินกัน อันนั้น
คือคือสิมาอีกแล้วฝนก็เด้ ครึมๆกว่าสิเบิดมื้อนี้ยังบ่เบิดอยู่
แดดน้อยเดียว
อืม โอ้ยคือให้กำลังใจกันดีแท้เนาะ เอฟ ซี มันก็ได้สู้ๆจ้าว่าซั่นโอ้ย ให้กำลังใจกันดีแท้เนาะ เอฟ ซี กันเนาะ สู้ๆจ้าว่าซั่นเว้าม่วนแท้ <laughs>
ฝนตกวะ
คึมคึม ยังบ่ตก
พี่น้องมา
กินข้าวกับยังมื้อนี้นะ
ตั้งสุขตั้งมา
โทรหากันว่าแต่เนาะ
ฮะ เออ
ถ่ายคลิปเฮ้ย
ปลา
มาไหม
สวัสดีครับ
นี่
มันก็จ่อย
สาวจ่อยคนงามพี่น้องวันนี้มานั่งน้ำสาวจ่อยคนงามวันนี้
เอาพูดถ่ายวิดีโอนี่
แล้ว
เฮ็ดอะไรก็กินปลาน่ะเห็นว่าเจ๊ก็เราเอาปลามาให้ตัวใหญ่
อ้าวคนมาแล้วพี่น้อง
ใคร
แท้
คนมาแล้วบาท
เออเห็ดยังกินถ้าจอดปาน
สาวจ่อยแหละ
มาพร้อมสายคนเลยเบา
เนาะ
ต้มบะ
ต้มเบิดเลย
แซ่บแซ่บ
เบิดเลยต้มปลาน่ะเฮ้ย
ยาเดินไป
เบิดแล้ว
ยา
โอ้ยมาบ่ทันเนาะ
บ่หลายก็เลยมาแบ่งถ้าจอยน้อยหนึ่ง
รถคนขึ้นมาเห็นวะ
ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย
คนพา
คนมาแล้วพี่น้อง
อืม คนมาเนาะ
คือสิ คือสิบ่คือสิบ่แล้วดอก
คนกระโตกระบาด
ไปน้ำมาทาอะไร
คือสิบ่แล้วดอกห้องน้ำเจ้าจ่อยนี่
ทาเยอะแล้ว ทาจ้างรถขนาดนี้
สงสัยสิได้สงักไว้อีกแล้วโอ้โอ้โอ้หมอเจ้าจ่อย
นะ
แม่
ล่น
แล้วจ่อยหมอปิวเลย
หมอเจ้าจ่อยก็ปิ้วพี่น้องเอ้ยเฮือนครัวยังบ่มีเฮือนเจ้าจ่อยกับพี่น้อง
กินข้าวแก้หมอนี่ให้แม่จ่อยนะลูกหลา
พายุเอาไป
แก้หมอให้แม่จ่อยนะลูกหลานี่นะ
แล้วแล้วนะ
เอากระทะขึ้นในร้อย
หมอแม่จ่อยหล่นลงเลยนะ
อืม
หมอกระทะหอยไว้ลูกหลา
เจ้าจ่อยกำลังสนีแรงมีแต่หนุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดห้องน้ำซอยกันเด้
แม่ แล้วผมหอยไว้
เบิ้งหันแม่ที่หอยให้นี่
มีแต่
แม่
นี่นะ
ผู้บ่าวนั่งทั้งนั้นเลยผู้บ่าว
แหละมัน
ผู้น้อยผู้ใหญ่ไปทางบ่แม่นผู้บ่าวอะนะ
น่ะ สวัสดีป้าไหม สวัสดีป้าลุง
สบายดีแล้วขี้เก่า
อืม
น่ะสวัสดีค่ะอ้วนว่าเห็นสวัสดีค่ะ
เจ้าปิ่นบริคุดบาดนี้เป็นกำลังใจให้บาดนี้พี่น้อง
ว้าวภาษา
หนุ่มเพิ่นมาเฮา จังหน่อยจะจะไปเบิ่งเนาะ
ดินมันเหนียวเนาะ
เดี๋ยวหา
มานั่งเว้ากับสาวจ่อยก็ตอนตอนนั้นเพิ่นคุยกับ
ยังว่าว่า
เอฟ ซี เพิ่นอยู่เนาะตอน
กูว่าเลยไปเอา
บ่อยากกลับไปกลับมา
คือบ่ถือมาล่ะ
ต่อไปนี่สิได้มาแวะสาวจ่อยดูๆเลยสิมา
ว่ามาแต่นี่ผมมันน้อย
อืม
กินแกงหน่อไม้
มาแก่นังวะ
สาวจ่อยมักแกงหน่อไม้นะพี่น้อง
แกทำไมนะเขากินละ
โอ้ย
อยากดิ
โอ้ยว่าซั่น
น้อย
เราจะล่างหม้อ
ฮ่าเธอ
โอ้ย
แล้ว เรื่องยากกัน
อุตส่าห์ถือความมาแงะมา
เที่ยงจะน้ำ
ญาติกันญาติกันเป็นอะไร
เขาตักไว้เฮาอยู่ดอก
ยากกินเที่ยงจะน้ำ
ความแซ่บน่ะ
จ้า
ของกูหอดนะของกู
จัก
ยามใดยามนั้น
หอดอันชั่วโมงเบิ่งกูสิเบิ่งก่อน
ว่าโอ้ยว่าสิมาแวะกินแล้วบ่ได้กินซ้ำเนาะ
หมดแล้ว
แต่เก่าสาวจ่อยนะมักแกงหน่อไม้
หนึ่งนาทีหานาที หกนาที
จักมือจากมาแกล้งอยู่เพื่อนซะจ่อย
กันเองไปบ้านกับแม่เองได้หน่อไม้หลายเองสิมาแกงนะเฮ้ย
เออ
เออแม่นะมาลูก
มาแกงซุ่มเพื่อนสาวจ่อยพี่น้องเลย
เดี๋ยวซึมกันเป็นน้องแซ่บเนาะ
แซ่บ
น้ำไม่ไหลเนาะ
แกงหน่อไม้ไหลซ้ำเนาะ
แกงมาลาย
โอ้ยเสียดายมันสิแฮมคืนแล้วเผื่อเองสิมาคือสิค่ำ
ก็อย่าไปขำละว่ะ
อืมไปเทียงมาเทียง
เอง บ่เพราะว่าสิไปอั่นซ่อมรถให้เขาปูแหน่
อืม
มันก็เลยบ่ชัวร์บ่ชัวร์ โอ้ยว่าปันว่าบ้านใกล้สิสว่างมาโมงเนาะ ไปกันแล้วรถไถก็ยังเป็นมื้อ
เออขี่ไทยไป
ไปเบิ่ง
อันเด้พายุไปอีกแล้ว
เพิ่นรถมาแล้วรถใหญ่แล้ว
แง่นะ
โอ้ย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 โจรนี่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สมมาสมควรแหละพี่น้องสิเด้อ
สมมาสมควร
ไปนะ
ต้องมาผ้าควรแหละพี่น้อง
แม่นบ่ <laughs>
ก็มา
ว่าพิษบ่จะนะโอ้ยพี่อ้ายนี่ก็ว่าโถเลยเลยเนาะพี่น้อง
ก็มาตรงกวน
โอเคนะพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ไปแล้ว
สำหรับ
ฝาก
พี่น้อง
คลิปนี้บ๊ายบา
กดไลค์กดแช
สบายดีพี่
ย
ร์ช่องแม่ก็เรากินข้าวเหนียวใน
น้อง
อืม
ปลา
เ
โอ้
ลูก
ยพูด
ออ
เพื่อ
ยินบ่พี่น้อง
กินค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่คิงข้ามในเด้อพี่น้อง
เยี่ยมเห็นบ่เห็นบ่
เด็กตลาด
เก่งเนาะ
เออ
บ่ลืมบ่พลาดนะกินข้าวนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
ครับ